เมาฉ่ำยำบันเทิง
ไม่ต้องมีอักษรย่อคำใบ้งมเข็มในมหาสมุทรอีกต่อไปแล้วค่ะ ว่าเอ๊ะใครกันเป็นพ่อของลูกของยูทูบเบอร์ชื่อดังบีเบล หลังก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงตัดสินใจเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เนื่องจากมีทัศนคติบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้ แถมพ่อของลูกและครอบครัวพ่อของลูกยังไม่แสดงความรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับลูกในท้องอีก แต่แต่แต่ล่าสุดเรื่องราวทั้งหมดออกมาคลายปมสงสัยแล้วค่ะ เมื่อศิลปินฝึกหัดหนุ่มค่ายดัง ทีเคธนกฤษออกมายอมรับแบบตรงๆแล้วว่าตัวเองเป็นคนทำบีเบลท้องจริง พร้อมโต้กลับเรื่องที่บีเบลพูดไม่เป็นความจริง โดย ทีเคได้โพสต์ชี้แจงทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าผมต้องขอโทษทุกฝ่ายที่ได้ออกมาชี้แจงล่าช้า จนทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในบางประเด็น ผมขอชี้แจงในส่วนของผม แต่ละประเด็นดังนี้ครับ ผมและฝ่ายหญิงได้รู้จักกันในฐานะเพื่อนมาประมาณหนึ่งปี ก่อนพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคนรัก เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา รวมเป็นเวลาประมาณ ห้า เดือนที่ได้คบกันในสถานะคนรัก จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมและฝ่ายหญิงได้ทดสอบและทราบผลการตั้งครรภ์พร้อมกัน ผมเชื่อในเบื้องต้นว่าเป็นลูกของผม ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราสองคนได้มีการวางแผนเรื่องการเลี้ยงดูเด็กที่จะเกิดมาด้วยกันมาโดยตลอด ในระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา ผมอยู่เคียงข้างฝ่ายหญิง และดูแลฝ่ายหญิงอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการพาไปพบคุณหมอเพื่อฝากครรภ์ ตรวจเลือด อัลตราซาวด์ ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ผมเป็นผู้รับผิดชอบเองทั้งหมดนอกจากนี้ผมได้เสนอทางเลือกให้ฝ่ายหญิงเข้ามาอยู่ที่บ้านของผมเพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันและวางแผนสร้างครอบครัวด้วยกันอย่างจริงจัง โดยหลังจากทราบเรื่องเราสองคนได้ใช้ชีวิตร่วมกันและวางแผนครอบครัวด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามผมและฝ่ายหญิงมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันในหลายๆเรื่องทำให้เกิดความขัดแย้งกันอยู่บ่อยครั้ง จนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เราทั้งสองคนตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์และฝ่ายหญิงเลือกที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งตั้งแต่แรกผมไม่ได้มีเจตนาให้เหตุการณ์ดำเนินไปในลักษณะนี้และได้พยายามเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันหลายครั้ง แต่ฝ่ายหญิงยังคงยืนยันคำเดิม ทำให้พวกเราทั้งสองคนตัดสินใจที่จะแยกกันอยู่ตั้งแต่นั้นมา แม้จะยุติความสัมพันธ์กันแล้ว ผมยังขอยืนยันว่าผมยินดีที่จะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างสุดความสามารถของผม โดยที่ผ่านมาครอบครัวของเราทั้งสองฝ่ายได้มีการพูดคุยกันมาโดยตลอด จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทางครอบครัวของฝ่ายหญิงได้เสนอรายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยว ตั้งแต่ค่าฝากครรภ์ ค่าคลอด ค่าที่พักอาศัยของแม่และเด็ก ไปจนถึงค่าเล่าเรียนจนจบการศึกษาเป็นเงินจำนวนหนึ่ง โดยข้อเสนอทั้งหมดข้างต้น ผมไม่ได้มีโอกาสและไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องการเลี้ยงดูเด็กเลย ทำให้ไม่สามารถตอบรับข้อเสนอทั้งหมดได้ในทันที และยังอยู่ระหว่างการปรึกษากัน เพื่อให้เกิดผลดีที่สุดกับทุกฝ่าย และเกิดผลกระทบกับแม่และเด็กให้น้อยที่สุด สำหรับคำพูดในคลิปที่ฝ่ายหญิงกล่าวถึงพ่อของผมประมาณว่าไม่มีอะไรจะต้องคุยแล้ว และไม่ได้ตอบกลับนั้น ต้องขอชี้แจงว่าคำพูดนั้นหมายถึงหากจะคุยกันเรื่องข้อเสนอที่มีการเรียกร้องเกินสมควร ทางครอบครัวยังไม่สามารถที่จะตอบรับข้อเสนอนี้ได้ในระยะเวลาอันสั้น เพราะข้อเสนอส่งมาวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และให้ตอบรับภายในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงจากข้อเสนอที่กล่าวมานั้นมีความผูกพันที่จะส่งผลกระทบต่อทั้งตัวผมฝ่ายหญิงและเด็กในระยะยาวจึงทำให้ต้องมีการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนและยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้อย่างรวดเร็วในการตอบรับข้อเสนอของค่าใช้จ่ายในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นผมไม่ได้มีเจตนาที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบแต่อย่างใดในกรณีที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องระหว่างตัวผมกับฝ่ายหญิงเท่านั้นและทั้งสองฝ่ายต่างบรรลุนิติภาวะแล้วซึ่งผมเห็นควรว่าตัวผมและฝ่ายหญิงต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการเลี้ยงดูเด็กที่จะเกิดมาด้วยความสามารถของเราทั้งสองเองสุดท้ายนี้ผมขอน้อมรับทุกความคิดเห็นและขอบคุณทุกกำลังใจผมขอยืนยันว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาผมได้มีการแสดงความรับผิดชอบต่อทั้งฝ่ายหญิงและเด็กด้วยความเต็มใจมาโดยตลอดผมยินดีที่จะมีส่วนร่วมในการเลี้ยงดูเด็กและรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆร่วมกันตามความสามารถของผมเรียกว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากฝั่ง ทีเค พ่อของลูกในท้องบีเบลออกมาโต้กลับว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบลูกในท้องบีเบลอย่างที่ถูกกล่าวหาและสาเหตุที่เลิกรากันเนื่องจากทัศนคติที่ไม่ตรงกันในหลายๆเรื่องเท่านั้นแล้วเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรจะมีการเจรจาของทั้งสองฝ่ายหรือไม่งานนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ